ก็สวัสดีลูกค้าผม สวัสดี FC จ่าจึ๊ เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้มีช่วงบ่ายมีแท็กมาลงครับผม ก็มีแท็กเข้าใหม่ เดือนหนึ่งก็เราได้โควต้าเดือนประมาณเดือน 100 กว่าเส้นครับ ถ้าใดสนใจก็มาดูได้ครับ อันนี้คือของที่เขาเลือกแล้วครับ อันนี้เลือกแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆมาอีกครับ มา 100 กว่าเส้นครับผม ก็มีทุกรุ่นครับผม แท็กก็เป็น 60 60 นี่เราเหลือแต่มือสองครับ มือสองสภาพดีนะครับ 60 ก็ 68 ส่วน 68 มือหนึ่งเขาเก็บก็ 68 มือหนึ่งเขาเก็บเส้นละ 13,500 บาทครับ แล้วก็ 70 ก็เส้นละ 14,500 บาทครับผม 14,500 บาท เลยเป็น 95 ครับ เส้นละ 16,500 ครับผม ส่วนแท็กบาง แท็กบาง 95 บาง เป็นแท็กตัดอ้อย เป็นแท็กเกี่ยวข้าวโพด 95 เกี่ยวข้าวโพด เราก็ขายอยู่เส้นละ 12,500 ครับ 12,500 แท็กก็พยายามจะเข้ามาเรื่อยครับช่วงนี้ อันนี้เป็นแท็กใหม่ครับ เป็นแท็กใหม่แต่เราเป็นแท็กเก่าเก็บ ถ้าใดสนใจก็โทร 0611088533 ครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0942820149 ครับ ก็รายละเอียดก็สอบถามได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ